นี่หมูกี่โลครับตอนนี้
หมูสามโลครึ่ง
หมูสามโลครึ่งโอ้โห
แป๊บนึงนะพี่นะ
สวัสดีครับผมตลอดถ่ายคลิป ยูทูบ นะครับตอนนี้เราอยู่ที่
ตลาดจอม
จังหวัดสระบุรีนะครับ ตลาดไหนนะครับน้องบัส
ตลาดจอมพลปนะครับผม
ครับผมตลาดที่นี่นะครับ ผมจะมีทุกวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์นะครับ ผมเวลาบ่ายสามโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ร้านที่ผมจะพาทุกคนนะครับมาแนะนำนะครับ ชื่อร้านนะครับ ผมอาหลีอาหารไทยผัดเผ็ดนะครับ ผม
ครับใช่
มีมากกว่าวันละ สามสิบสี่สิบอย่างนะครับ ผมจะเป็นยังไงนะครับ ผมเดี๋ยวผมพาทุกคนนะครับ ไปดูบรรยากาศการขายแล้วก็ ขั้นตอนการผลิตทางหลังร้านนะครับ ผมจะเป็นยังไงนะครับตามผมมาครับผม
ป้า
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ ผมที่จังหวัดสระบุรีนะครับ ตลาดนัดจอมพลปนะครับ ร้านอาหลีอาหารไทยผัดเผ็ดนะครับ ลูกค้าเยอะมากๆนะครับ กับข้าวมีหลายอย่างนะครับ ทุกคนนะมีทั้งผัดเผ็ดแล้วก็แกงนะครับ ราคาตักนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทนะครับนี่นะฮะ อ่าเขาจะ ทำอยู่ด้านหลังนะครับสามกระทะเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนนะครับไปดูนะฮะ การผัดนะฮะการทำนะครับทำ ข้าวแกงกระทะใหญ่ทำยังไงให้อร่อยแล้วก็หน้าตาน่ากินแล้วก็ขายดีนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เมนูนี้นะครับก็เป็นร้าน ข้าวแกงนะครับ ผมข้าวแกงคนรุมนะครับ ตัวที่กำลังทำเป็นอะไรครับตัวเนี้ย
เป็นปลาหมึกผัดผงกะหรี่
ปลาหมึกผัดผงกะหรี่นะครับ วันนี้ทำประมาณกี่อย่างนะครับ วันนี้
วันนี้ก็น่าจะเกือบสามสิบอยู่นะ
สามสิบอย่างนะครับ ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับ
สี่สิบ
ตักสี่สิบบาทนะครับ
สี่สิบห้าสิบ แต่ว่ามันจะมีเมนูแค่เมนูสองเมนูที่ว่าขายหกสิบเพราะเวลาต้นทุนสูง
ครับผมก็จะมีสองเมนูนะขายในราคาหกสิบบาท
เป็นเนื้อวัวปลาดอลลี่
ครับ
นอกนั้นก็ห้าสิบ
ชื่อร้านนะครับผมอาหลีอาหารไทยผัดเผ็ดนะครับ แสดงว่าวันพุธจะขายอยู่
ใช่
บริเวณตรงนี้ใช่ไหมครับหน้าตลาดหน่อยนะ
ใช่
ถ้าวันอาทิตย์จะขายอยู่หลังตลาด
ข้างใน
นะครับด้านใน นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะขั้นตอนการทำนะ ข้าวแกงกระทะใหญ่นะครับทำยังไงให้อร่อยแล้วก็ขายดีนะฮะ คือร้านนี้เขาจะมาทำที่ ตลาดทุกเมนูเลยนะครับ
หัวไปยัง
วันละสามสิบเมนูนะครับทำสามกระทะนะครับ นี่นะครับผม
ใช่ป่ะ พี่เขาแกะถุงเล็กด้วยเหรอป่ะ ใช่มี
ก็จะมีบางอย่างทำสองสามกระทะเลยใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ ถ้าเป็นอย่างนี้ทำวันละกี่กระทะครับตัวนี้
อันนี้สองกระทะ
อันนี้ก็สองกระทะนะฮะ
อ่าอันนี้ก็สอง
ครับผม
มันจะมีหมูป่าก็ผัดสาม
มีหมูป่าสามกระทะนะครับ
แล้วก็จะมีผัดปลาผัดปลาชะโขเนี่ยสามชุด
อ่าครับผม อย่างน้อยๆก็มีหลายอย่างละสองกระทะเนาะ
ใช่อย่างละสองกระทะ
ครับผมเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะฮะ โอ้ครับสุดยอดมากนะครับนี่
ขอทอดสุก ก่อนเคยคิดนะว่าจะจะทำแบบทำที่ก็สอนคนเนี้ย
ครับ
สอนหมายว่าใครอยากมีอาชีพอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเราว่า
ครับ แต่ว่าไม่มีเวลาใช่ไหมครับ
ใช่นี่ก็อยากจะทำนะเหมือนกับว่าเออใครอยากมีอาชีพอะไรเงี้ย สอนได้เราคือเราจะสอนว่าทำเนี่ยเท่าไหร่ใส่เท่าไหร่กระทะใหญ่เพราะว่ามันก็ยากเนาะการที่จะปรุงอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
ว่าควรยังไงถ้าเกิดว่าเออถ้าจะสอนเด็กเขาเขาไปเป็นอาชีพอย่างเงี้ย
แต่ว่าไม่มีเวลานะก็ดูเป็นแนวทางนะจาก ยูทูบเบอร์ที่เข้ามาถ่ายหลายๆช่องแล้วกันนะครับนะ
แต่อนาคตเขาว่าจะ แก่ตัวอีกหน่อยว่าจะสอนอยู่เหมือนกันนะคือสอนทำแบบ
อ่าอนาคตอาจจะมีสอนนะครับในอนาคตก่อนนะ
เออ อนาคต
ครับผม <laughs> อ่าตัวนี้เป็นอะไรครับตัวนี้
เป็นกะเพราหมูปลาหมึก
กะเพราหมูปลาหมึกนะครับ อ่าใครที่อยากจะมีอาชีพค้าขายหรือว่าดูเป็นแนวทางเป็นไอเดียนะอนาคตนะครับทางร้าน
ใช่ค่ะจะสอนจะจะสอนให้อืม
อาจจะมีสอนนะครับนะ รอให้ทุกอย่างลงตัวก่อนเนาะมีเวลาก่อนนะครับตอนนี้ก็ยังทำไม่ทันนะ
ใช่ ว่า อืมถ้าตอนนี้เรายังไม่เออ
ครับผม ตัวนี้ใช้หมูกี่โลครับตัวนี้
หมูสามโลครึ่ง
หมูสามโลครึ่งโอ้โห ก็ทำกระทะใหญ่นะครับทุกคน ส่วนมากเลยชิมไหมครับ
อะไรนะ
ส่วนมากเราจะชิมไหม
ส่วนมากจะชิมแต่ว่ามันถ้าไม่ต้องชิมก็ได้เพราะว่าเราทำคือมือเดียวเราคุ้นเคยอยู่แล้วอะ
ชิมนะ อ่า
แต่ว่าบางอย่างเราก็นะเพื่อความชัวร์
ครับผม ก็มีชิมบ้างนะแต่ว่าส่วนมากเลยชิมแล้วก็ไม่ได้ปรุงอะไรแล้วนะ
ใช่ อืมไม่ได้ปรุงคือเช็คเฉยๆ
เพื่อความแน่ใจ
ใช่ เพราะว่าเราเติมอยู่ทุกวันทุกวัน
เราเติมอยู่ทุกวันนะรู้มือแล้วใช่ไหมครับอ่านี่ครับ
ข้าวของแม่ พอละ
ทั้งหมดที่ร้านจะผัดได้กี่คนนะครับ
ผัดได้ สองคนผัดนี่ก็ผัดได้หมดแต่เพียงแต่ว่าคนปรุงมันอยู่ที่ที่เราคนเดียว
อ๋อผัดได้หมดนะ
ใช่
คือปรุงคนเดียว
ปรุงคนเดียว
อย่างพี่ท่านนั้นก็ทำรอ
อย่างน้องก็ใช่ใช่ ทำของอย่างทอดอย่างเงี้ยเราคือเราหมักมาแล้วเราเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยเราก็ทอดได้เลย
ครับ
อย่างพวกผัดผักอะไรเงี้ยเขาก็ใส่เครื่องใส่อะไรได้แต่ว่าคนปรุงมันอยู่ที่คนคนเดียว
ครับ
ถ้าเราปรุงมือเดียวอ่ะรสชาติมันก็ถ้าไม่ไม่เพี้ยน
ก็คือจะเป๊ะเลยเนาะ
อืม
นี่ครับ
เพราะที่เราเน้นอย่างคือเราเน้นความสะอาดด้วยทำของกินเนาะ
ครับ ก็คือตัวนี้คือจะบอกเลยนะครับว่าเน้นสะอาดนะ
ใช่เราเน้นสะอาด
พ่อค้าแม่ค้าเขากินยังไงเขาก็จะผัดให้ลูกค้ากินแบบนั้นนะครับ ตั้งแต่ผมมาถ่าย อี พี ที่หนึ่งแล้วนะครับก็ได้มีการสอบถามนะครับ เรื่องความสะอาดไว้ใจได้เลยนะ
ของทุกอย่างเราทำมาเราล้างมาจัดเป็นชุดเป็นชุดมาเราจะแช่น้ำแข็งไว้ตลอด
อ่าครับ
เราจะทำแล้วเราค่อยเอาออกมา
นี่คือของทุกอย่างนี่คือเราเตรียมมา
ใช่เราล้างมาจากบ้านเรียบร้อยใช่
อย่างดีแล้วนะครับ
ทุกอย่าง
ถ้าเป็นตัวนี้ผัดวันละกี่กระทะครับตัวนี้
อันนี้สองกระทะเหมือนกัน
อันนี้ก็สองกระทะ
ใช่ ส่วนมากจะอยู่ที่สองกระทะ
ส่วนมากเลยจะอยู่ที่สองกระทะ
จะมีสามกระทะอยู่ประมาณสักสี่สามสี่เมนู
ครับผม ก็เริ่มผัดกระทะแรกกี่โมงนะครับ บ่าย
สองโมง
บ่ายสองนะครับกระทะแรกนะ นี่ครับ นี่ฝีมือมากๆนี่คือรู้มือแล้วเนาะ
ใช่
ไม่รับออกงานนะครับ
ไม่ไม่รับใช่
ขายตลาดอย่างเดียวนะครับ พี่เขาบอกว่าแค่ตลาดก็ไม่ไหวแล้วนะ <laughs> ผัดจนปวดแขน
ใช่
วันละเป็นร้อยกระทะ นะครับ
แล้วลูกค้าเราส่วนมากเป็นลูกค้าประจำ กินกันมาเป็นสิบสิบปี
เป็นลูกค้าประจำกินมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะฮะบางคนกินตั้งแต่
คนเป็นสิบสิบปีใช่ กินอืมใช่
มัธยมตอนนี้จบมหาลัยไปหลายคนแล้วเนาะ
ใช่ เด็กบางทีเห็นแต่เด็กน้อยๆไงจนบางทีแต่งงานแล้วนี่ก็
ครับ ครับ
หมดแล้ว
มีไหมครับแบบบางคนที่ไปทำงานแล้วยังก็กลับมากินอีก
ก็มีนะ
คิดถึงนะก็ยังมาเนาะ
อืมมีนะ คุยเรียนจบ
นี่นะครับอย่าบอกว่า ร้านนี้นะครับ สร้างคนมานักต่อนักแล้วนะฮะ <laughs> เรียนจบไปก็หลายรุ่นแล้วนะครับ
เห็นเด็กน้อยๆกินตั้งแต่มากับแม่จนโตเป็นสาวเป็นหนุ่มจนแต่งงานกันหมด
โอเคครับเรียบร้อยนะครับ
ใช่ไหม
อืม นี่เป็น กะเพราปลาหมึกนะครับ ตัวนี้ปลาหมึกประมาณกี่กิโลครับตัวนี้
ห้าโล
ห้ากิโลนะนี่นะครับผัดกระทะใหญ่นะครั้งละห้ากิโลนะครับ ถ้าเป็นกะเพราปลาหมึกราคาตักเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
ห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับ วันละ สามสิบสี่สิบอย่างนะครับ ร้อยกระทะเอาไม่อยู่นะครับร้านนี้บอกเลยนะฮะว่าสุดยอดมากนะครับที่ ตลาดนัดจอมพลปนะอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับ
เพราะว่าคนพระบาทอะข้าราชการครูหมอเนี่ยเยอะ
โอ
เขาจะเขาก็เวลาเขาซื้อกับข้าวเนาะ
้ ครับ
ถ้าร้านไหนเขาซื้อก็แสดงว่า เขาก็ต้องมั่นใจอะเนาะ
ลูกค้านี่คือมีหมดเลยเนาะ ครูข้าราชการนะทหารตำรวจ ก็คือเขามั่นใจในความสะอาดนะ แล้วก็ราคาเป็นมิตรภาพนะครับ เรียกได้ว่าเลิกงานมาไม่ต้อง ไปไหนไกลมาที่นี่จบเลยนะครับกับข้าวมีหลายอย่าง
เนี่ยมันจะมีนักเรียนพยาบาลมีอะไรเยอะ
อ๋อครับ ก็เป็นอำเภอที่ใหญ่นะที่นี่นะคือคักมากนะครับการค้าการขายนะครับ
ใส่ไปเลยเดี๋ยวเราใส่เลย
ตอนผัดนี่น่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะตอนเตรียมของน่าจะยากใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
จะยากกับเตรียมของ
ตอนเตรียมของยิ่งยาก
ยากนะ
ยิ่งยาก
อย่างนี้เราเตรียมของวันต่อวันเนี่ยตั้งแต่กี่โมงกี่โมงครับ
วันต่อวันเลย ก็เริ่มงานทำงานกันตั้งแต่แปดโมงเนาะเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงอ่า
แปด แปดโมงนะ นี่นะครับเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
นะ ใช่แพ็คไม่แรง คือมันเป่า
นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นเมนูอะไรนะครับตัวนี้
หมูพริกไทยดำ
หมูพริกไทยดำนะครับ
หมูหมักพริกไทยดำ เนี่ยแป๊บนึงนะพี่นะ
นี่นะครับทุกคนก็เป็นบรรยากาศนะครับผมที่ตลาดนัดจอมพลป อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับก็เป็นร้านอาหลีอาหารไทยผัดเผ็ดนะครับผมทุกวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์นะครับผมเวลา บ่ายสามโมงเย็นเป็นต้นไปนะฮะสำหรับวันนี้ตลอดถ่ายคลิปขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ